สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาทำแท้งน้ำติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าที่ปักธงชัยนะครับผมเขตบริเวณโคกกวนนะครับอันนี้จะเป็นแท้งน้ำขนาด ความสูงที่ สี่ เมตรถัง สองพัน ลิตรนะครับผมข้างบนจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมอันนี้จะเป็น submerse ดูดขึ้นไปนะครับผมพร้อมกับลูกลอย อันนี้ตัวปั๊มเนี่ยลูกค้าติดไปแล้วครับให้เราย้ายขึ้นมาไว้บนหลังคานะครับอันนี้กำลังทดสอบน้ำนะครับผม ถัง สองพัน ลิตรนะครับผมอันนี้ทดสอบให้ลูกค้านะครับน้ำแรงมากนะครับผม ฉีดแรงนะครับนะครับ ครับผมครับ ทดสอบน้ำนะครับ โครงสร้างแข็งแรงสวยงามนะครับมาตรฐานนะครับผมของเรา ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งแท้งน้ำติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผม ดูน้ำนะครับผมแรงมากครับผมดันเข้าไปเลยครับ นี่โครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์แข็งแรงแน่นอนครับผม บนหลังคา งานกำลังเก็บสีนะครับผมนะครับ งานแข็งแรงนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับขอบคุณครับ